เรามาทายกันต่อที่ชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนพฤศจิกายนกันนะครับ ว่าชาวมิถุนจะเป็นยังไงนะครับ ตั้งจิตให้สงบ นึกถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนะครับ เราจะเสี่ยงทายด้วยไพ่ 4-5 ใบนะครับ มาดูกันนะครับไพ่ของชาว มิถุนได้อะไรกันบ้างนะครับ มีไพ่ ใบที่1นะครับได้ไพ่5ดาบ ใบที่2ได้ไพ่4เหรียญ ใบที่3ได้ไพ่7ไม้ ใบที่4ได้ไพ่5ถ้วย แล้วก็ใบที่5ได้ไพ่9เหรียญ ซึ่งสถานการณ์ของชาวมิถุนในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ย ต้องดูก่อนเลยนะครับว่าชาวมิถุนเนี่ย มันจะต้องมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการ แย่งชิงนะครับการแย่งชิงการเอาชนะ นะฮะทั้งด้านการเรียนทั้งด้านการทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวมิถุนสถานการณ์ที่คุณจะพบเจอเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของการ ต่อสู้นะครับหรือการ จัดการปัญหาต่างๆถ้าเป็นวัยเรียนเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของการ ทำงาน ที่เป็นเกี่ยวกับการเรียน อาจจะมีการเจรจาในเรื่องของการทำงานกลุ่มการแบ่งหน้าที่ต่างๆนะครับโดยเฉพาะวัยเรียนที่ยังต้องทำงานกลุ่มอะไรพวกนี้นะครับส่วนวัยทำงานเนี่ย มันมีไพ่สี่เหรียญขึ้นมานะครับแล้วก็ไพ่7ไม้ด้วยนะฮะคือทั้ง3ใบตรงเนี้ยที่เอาเมาส์ชี้อยู่ตรงนี้นะครับ มันน่าจะเป็นเรื่องของการ ปกป้องรักษาผลประโยชน์ของตัวเราเองครับมีแนวโน้มสูงที่คุณ ชาวมิถุนเนี่ยถูกเอาเปรียบ หรือได้รับความไม่ยุติธรรมนะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของคุณที่จะต้องทำในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็คือ การ ต่อสู้นะครับเพื่อปกป้องรักษาสิทธิ์ ของตนเอง บางคนอาจจะเป็นเรื่องของสิทธิ์ในเรื่องของสวัสดิการนะครับบางคนอาจจะเป็นสิทธิ์ในเรื่องของอะไรอะเวลาทำงานชั่วโมงทำงานหรือผลตอบแทนน่าจะชัดตรงที่ผลตอบแทนนะครับคือสมมุตินะ คุณโดนใช้ทำงานพิเศษ หรือว่าทำงานนอกเวลาเนี่ยแต่ชาวมิถุนเนี่ยไม่ได้รับค่านอกเวลาหรือได้ในแบบที่ไม่ถูกต้องเนี่ยฮะคุณก็ต้องมีสถานการณ์ที่เรียกว่าต้องต่อสู้ต้องเรียกร้องตามสิทธิ์ นะฮะเพราะมันมีสถานการณ์ที่ คุณมีไพ่7ไม้นะครับไพ่7ไม้มี เรี่ยวแรงมีความมั่นใจในการต่อสู้จากหน้าไพ่นะครับ พร้อมเผชิญกับไม้ต่างๆที่เข้ามานะครับ มีไพ่5ถ้วย อันนี้น่าสนใจว่าชาวมิถุนที่กำลัง ต้องเรียกร้องสิทธิหรือการต่อสู้เพื่อรักษาสิทธิ์อะไรพวกเนี้ย มัน คือไพ่5ถ้วยเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเนี่ย แนวโน้มของการรักษาสิทธิ์หรือการทวงสิทธิ์หรือการต่อสู้เพื่อรักษาผลประโยชน์ตัวเองเนี่ย คุณมีใจต่อสู้นะ แล้วคุณก็จะชนะ บอกเบื้องต้นก่อนว่าคุณก็จะชนะความหมายก็คือดูจากอะไรดูจากไพ่5ดาบ นะฮะแต่การชนะตรงนี้เนี่ยมัน เป็นชัยชนะที่ ไม่ได้ชนะเต็มร้อยครับ เพราะมันมีไพ่ ที่แสดงถึงสถานะที่5ถ้วยคือมีทั้ง ผิดหวังแล้วก็สมหวังนะแต่ตัวคุณเนี่ย ต่อสู้อะไรมาเนี่ยคุณอาจจะไม่ชนะเต็มร้อยนะครับคือ สมมุตินะ คุณกำลังปกป้องสิทธิ์เกี่ยวกับการได้รับเงินนอกเวลาสมมุติว่าเงินนอกเวลาของคุณเนี่ยสมมตินะฮะต้องได้ 1,000 นะฮะคุณพยายามเรียกร้องต่อสู้กับเจ้านาย รวมกลุ่มกันเรียกร้องหรืออะไรก็ตามเนี่ย 1,000 เนี่ย อาจจะไม่ได้ เต็มๆนะก็คือ แม้จะเป็นสิทธิ์ที่เราเรียกร้องว่าตามระเบียบความถูกต้องอะไรก็ตามเนี่ยสมมุติว่ามันเป็น 1,000 แล้วกันนะฮะคุณอาจจะโดน เปลี่ยนแปลงหรือว่าโดนต่อรองนะครับ จาก 1,000 อาจจะเหลือสัก 600 หรือ 500 ก็ได้นะครับซึ่งจริงๆน่ะมันก็คือได้มากขึ้น แต่ตัวเราเนี่ยอาจจะผิดหวัง คือเราอยากได้ 1,000 อย่างเงี้ยฮะเนาะซึ่ง สถานการณ์ของการรักษาสิทธิ์ตรงนี้นะครับผมให้แบบกว้างๆเลยนะครับคือเป็นตัวเงินนะครับเงินทรัพย์สินก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นเรื่องของ ความรับผิดชอบก็ได้นะ ความรับผิดชอบเช่น เขาอยากให้คุณมาทำงานตำแหน่งนี้แต่คุณ บอกว่าถนัดตรงนี้มากกว่างานที่เขาจะให้ใหม่เนี่ยเราไม่ถนัดเราก็พยายามจะต่อสู้แต่สุดท้ายคุณก็อาจจะ ควบ2ตำแหน่งแต่แบบเป็นผู้ช่วยอีกฝ่ายหนึ่งแทนอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีแนวโน้มสูงมากนะครับสำหรับชาวมิถุนเนี่ย ชัดเจนเลยว่าคุณจะค่อนข้างวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของ หน้าที่การงานหรือความรับผิดชอบใหม่ๆมีแนวโน้มที่จะได้งานเพิ่มขึ้น แต่เงินเท่าเดิมนะครับหรือ เป็นตัวแทนที่จะเข้าไป เจรจาไปพูดคุยไปต่อรองกับเบื้องบนหรือเบื้องล่างก็ได้ ผมลืมทายไปนะครับสำหรับชาวมิถุนที่ เป็นระดับหัวหน้านะก็มีแนวโน้มสูงว่าคุณเนี่ยตัวคุณเองจะถูกได้รับมอบหมายหรือด้วยหน้าที่ปัจจุบันเนี่ยต้องไปเจรจาต่อรองกับ ลูกน้องหรือลูกทีมก็ได้ นะฮะเช่น ลูกทีมเนี่ยต่อรองในเรื่องของเวลาทำงานต่อรองในเรื่องของจำนวนคนเนี่ยคุณก็ต้องไปจัดสรรปัญหาต่างๆนะครับเพราะสถานการณ์เนี่ย ชาวมิถุนเหมือนโดน โดนงานที่เรียกว่า คุณก็เข้าใจนะแต่คุณต้องทำเพื่อให้มันเป็นการ save บริษัท save ตามตำแหน่งอะไรต่างๆพวกนี้นะครับคือมันมีไพ่สี่เหรียญ การเจรจาการต่อรองอะไรบวกกับไพ่5ถ้วยเนี่ย มันไม่เต็มร้อยแม้ว่าเราจะ ชนะหรืออะไรก็ตามนะครับมันอาจจะไม่ได้ไปตามข้อตกลงที่เราต้องการเต็มร้อยไม่ว่าคุณจะเป็นเบื้องล่างเจรจาเบื้องบนหรือคุณเป็นเบื้องบนเจรจาเบื้องล่างหรือคุณเจรจาในระดับเดียวกันเพื่อรักษาผลประโยชน์ มีแนวโน้มสูงมากเลยนะครับก็เผื่อใจไว้นิดนึงนะครับแต่ ถามว่ามันถ้ามันจะเสียใจหรือว่ามัน ผิดหวังนะ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวชาวมิถุนเองเนี่ยตั้งความหวังไว้เยอะ นะครับที่จริงมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรหรอกผมบอกไว้แค่นี้ว่าการเจรจาการต่อรองคุณอ่ะมันทำให้มันดีขึ้นได้แต่มันอาจจะไม่ได้อย่างที่คาดหวังเพราะฉะนั้น อยากให้ มองในด้านดีนะครับเหมือนถ้วยครับ5ถ้วยเนี่ยล้มไป3ยังมีถ้วยตั้ง2นะฮะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ ชาวมิถุนเนี่ย จะได้ดั่งใจ 100% เนี่ยอาจจะไม่ได้แต่ก็ยังเป็นเรื่องแง่ดีนะก็คือยังสำเร็จอยู่นะครับ ไพ่สุดท้ายเนี่ยได้ไพ่9เหรียญ ผมมองว่าถ้าเป็นการเจรจาอะไรก็ตามเนี่ยท้ายที่สุดแล้วคุณก็จะมีผลตอบแทนมีรายได้ที่ดียิ่งขึ้น แต่ไม่ได้อย่างที่หวัง หวัง100อาจจะได้สัก50หรือ 60% ฉะนั้นเผื่อใจไว้นิดนึงนะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้รับการสนับสนุนจาก เจ้าของธุรกิจ นะเจ้าของธุรกิจหรือ เพศหญิง ถ้าใครต้องการการ support หรือช่วยเหลือนะเจ้าของธุรกิจเน้นเป็นเพศหญิงนะครับเป็นคนที่มีฐานะดีอาจจะเป็นคนโสดหรือเป็นม่ายก็ได้นะครับเพราะว่าจากหน้าไพ่ผมเห็นความรู้สึกตรงนี้เกิดขึ้น นะโชคลาภจากการเสี่ยงเดือนพฤศจิกายนนี้บอกเลยว่าชาวมิถุนยังไม่โดดเด่นเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเหมาะเป็นช่วงเวลาที่เรา เก็บเงินหรือทำให้ทรัพย์สินของเรามีความปลอดภัย ทำให้ทรัพย์สินมีความปลอดภัยคืออะไรบางคนอาจจะวางแผนในเรื่องของการ เก็บออมการฝากออมทรัพย์ การลงทุนความเสี่ยงต่ำ นะครับหรือการทำเกี่ยวกับพวกประกันภัยก็ได้นะประกันภัยประกันสุขภาพก็ได้เพราะว่ามันเห็นชัดตรงไพ่สี่เหรียญมันมีอะไรเพื่อ ปกป้องตนเองอะความปลอดภัยในชีวิตในทรัพย์สินนะครับใครอยากจะทำประกันนะครับไม่ว่าจะประกันสุขภาพหรือประกันอุบัติเหตุก็ลองหาข้อมูลทำกันดูนะครับเพราะว่าผมดูแล้ว เดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณต้องกลับมา ดูแลในเรื่องของการปกป้องทรัพย์สินตัวเองเป็นหลัก นะ ใคร <laughs> ก็ปลายปีพอดีเนาะใครที่แบบ ยังไม่ได้ต่อประกันรถอ่ะก็ ลองวางแผนดูนะครับต่อประกันรถยนต์ก็ได้นะฮะมาดูแล้วมันเป็นเรื่องของการรักษาความปลอดภัย ให้กับความมั่นคงของทรัพย์สินตนเองอ่ะนะก็ลองดู นะครับอันนี้ก็เป็นแนวโน้มดวงชะตาในเดือนพฤศจิกายนของชาวมิถุนครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง madutarot แล้วก็คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ